สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ เงินเทวดาปีที่แปดนะคะ ฟิกนิกนะคะ สายในเขาบอก ให้หลักสามนะคะ ศูนย์สาม สี่สาม สามหก สามเก้า สี่สาม เน้นๆนะคะ เงินเทวดาใครก็อยากได้ปีที่แปดนะคะ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งบนให้หลักเจ็ด เด่น เจ็ด สาม สอง สาม สอง สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง แปด วิ่งล่างให้หลักสี่นะคะ เด่น สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า กันบนล่าง หนึ่ง แปด สอง เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า แปด แอดนานานะคะ ฟาดที่ สองห้าแปด สองห้าแปด กัน สองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ด รวมเลขคนดังออนไลน์นะคะ เจฟองเบียร์ ห้าหกสี่ หกสี่ หกสอง หกแปด หกเก้า เนนน้อยแท้ หกหกแปด สี่สองเจ็ด หกแปด สองเจ็ด สี่หก แม่น้ำหนึ่งนะคะ สี่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าหกเจ็ด ห้าหก หกเจ็ด เจ็ดห้า เจนุกบารมีมหาเฮงนะคะ เก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เจ็ดห้า สองห้า เจ็ดสอง อาจารย์ดุยพลันนะคะ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดสอง แปดสอง ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง ห้าแปดสอง ปู่คำแสนนะคะ สองเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สี่สอง สามแปดห้า สามแปด แปดห้า อาจารย์เต้ยพาเฮงนะคะ เก้าหนึ่งแปด หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง พลังเต่าหับชุดที่แล้วนะคะ ให้มาสองหนึ่ง สองตัวกลับนะคะ งวดนี้ก็น่าลุ้นน่าติดตามนะคะ ให้หลักห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด หนึ่งห้า สี่ห้า ให้หลักหกนะคะ หกศูนย์ หกเก้า แปดหก สองหก
Made a shot straight into my heart.